เจ้าวาดด้วย สิทธิธรรมไปรับนะครับ
อ๋อสูสีกันสูสีอยู่นี่21ใช่ไหม ถึง ก็ เมื่อเช้านี้ก็ไป
บางครั้งก็โพสต์ตามอารมณ์ไปเรื่อย
เพราะอ่านเห็นก็พอๆกันนะ
แต่ธรรมดาที่ไหน
ทีนี้ก็ ใกล้เวลาสอบแล้วอีก15 วันก็เข้ม ก็สรุปว่าเดือนครึ่ง
สุรเสียงเรียงรอยกล่าวตามฮีตามหอยแส่สองพระสงฆ์สี
แล้วพลาดเช่นกันประโยคยกระดับประโยคสูงนะ
ผู้นั่งยัง
แต่หนังสือมันจะเหมือนชาวบ้านแปล
ธานีเพรติคาตรัศมีพิสุทธิ
นะ มีการว่ากันไปประมาณ 15-20 อาจารย์ก็เป็นคนออกเอง เด็กนอกสำนักก็คือพระนอกคือไม่เข้ามาเรียนในส่วนกลาง เอาสำนวนไหนก็ไม่รู้มาแปลพูดถึงดวงจิตเนี่ยต้องวงเล็บให้ด้วยทุกวันนี้ไม่ต้อง สำนวนสบายๆสำนวนตามบาลีเลยนะ สำนวนตามบาลีเจ้าคุณพระเมธีท่านพระคุณศรี สุดท้ายเนี่ยผมก็ได้มาสอนวิชาแปลประโยคเก้า มาสอนวิชาแปลประโยคเก้ามาอ่านก็มาประมวลความรู้แล้วก็ไปสอนจะไม่กลัว เรื่องที่สอบก็มีโยชนะให้เราเปิด
องค์พระครูผู้สังหารพระโพธิญาณอัน ขอน้อมอาราธนา พระเถรา อริยสงฆ์ท่านพระครูอนุวัฒน์ชินวงศ์ก้มกลานกราบลงณห้อยบาทา บาทนี้ข้าจักน้อมพรรณนาสรรเสริญบุญญาเดชาบารมี เอาวจีสุรเสียงเรียงรอยกล่าวตามฮีตามห้อยแส่สองพระสงฆ์สี ผู้นั่งยัง ธานีเพริติคาตพระสมีพิสุทธิมังคลา ยอยองสมัญญาภาสังฆาเถราจารย์ส่งเสริมศาสนาสถานตกแต่งแปลงสรรจะลงศาสนา สร้างเมนกุฏิงามล้ำค่าทุกภาราอารามรุ่งเอง ห้องเฮืองกระเดื่องเรื่องลือขนานนามท่านคือพระสุปฏิปันโน ก็เผยแผ่พระธรรมโมตามคันลองของพุทโธองค์พระสัพพยุตญาณ องค์พระครูผู้สร้างงานพระโพธิญาณอันผ่องใส ท่านถวายในเรื่องปัจจัย
เอาให้ได้ สุธีเอาให้ได้สักทีนะ โอเค
โอ้ออกจากที่นี่นะ
เดี๋ยวทำอาหารให้อร่อยนะ น้ำหนักขึ้นกลับไปนี่
ได้รับพวงมาลาหลวงงามเลิศทั้งปวงดอกพวงมาลัย สมเด็จเจ้า จอมใจพระกนิษฐาธิราชไทยกราบถวายบูชา